คลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำ achievement เพื่อรับหม้อทำอาหารนะครับผมตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ ID รองของผมนะครับผม ผมจะมาสอนวิธีการทำ quest เพื่อรับหม้อนะครับผม ทุกคนก็ทำได้นะครับทำได้ง่ายมาก อย่างแรกนะครับผม ให้เราถือหนังสือมาก่อนนะครับ หนังสือชื่อว่า Garden Guide นะครับ ถือขึ้นมาทุกคนก็จะเห็นนี่ไหมครับ มันเขียนว่า achievement นะครับ เราจะมาที่เมนูแรกกดเข้ามาครับ แล้วทุกคนก็จะเห็น common นะครับผม quest ของ common นะครับ กดเข้ามาก็จะมีให้ขุด 100 ต้นนะครับผม แล้วก็ให้เราเก็บแครอท200 อันนะครับผม แล้วก็อันที่ 3 นะครับ ให้ 1 แครอทนะครับผม กับใครก็ได้ครับผม ให้กับเพื่อนก็ได้นะครับ ส่วนอันที่ 4 ก็จะเป็นขายสตรอเบอรี่500 ลูกนะครับ ส่วนข้างล่างก็จะเป็นให้สตรอเบอรี่5 ลูกนะครับผม ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาทำให้ดูเลย อย่างแรกนะครับผม ให้เราไปซื้อแครอทก่อน ซื้อมาให้ตามจำนวนของเราก็ได้ครับผม แล้วก็ซื้อนี่ด้วยครับ สตรอเบอรี่และบลูเบอรี่ครับผม tomato ก็ได้นะครับผม เอามาวางแล้วก็ขุดทิ้งนะครับ เพื่อให้ได้ 100 ต้นนะครับ ถ้าเกิดเป็นแครอทเขาไม่นับนะครับผม เพราะมันไม่ใช่ passive income นะครับ ต้องเป็นต้นที่เก็บแล้วต้นมันไม่หายนะครับผม เซิร์ฟมันอาจจะ ping ๆนิดนึงนะครับ ตัวหลักผมก็จะยืนอยู่ตรงนี้ละ แล้วก็ให้เลยครับ พอเราเสร็จ quest แล้วนะครับผม เราก็สามารถเปิดดูได้ครับผม นี่นะครับ สตรอเบอรี่5ลูกให้กับใครก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมปลูกแครอทด้วยดีกว่า ไม่รู้ว่าผมจะได้ครบหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราก็ที่เหลือก็เก็บครับ ตอนนี้ quest เก็บแครอท200 อันนะครับผมก็เสร็จแล้วนะครับ กดเคลมนะครับผมเหลืออีก2 quest นะครับ Quest ขายสตรอเบอรี่500 ลูกก็เสร็จไปแล้วนะครับผม เหลืออันสุดท้ายนั่นก็คือขุดต้นไม้นะครับผม ขุดต้นไม้ทิ้งนะครับ แล้วเราก็ทำเสร็จแล้วนะครับผม เราก็กดเคลมครับ พอเรากดรับเสร็จนะครับผม เราก็ออกมานิดนึง เพื่อเรากดเคลมนะครับ เราก็จะได้แล้วนะครับผม หม้อทำอาหารนะครับผม จะอยู่ที่ไหนของตกแต่งบ้านนะครับผม คนที่เล่น PC สามารถกดคีย์ลัดได้นะครับผม ตัว B นะครับ ตัว B นี่เลย หรือถ้าเกิดใครเล่นในมือถือโทรศัพท์นะครับผม ก็จะเป็นรูปแม่กุญแจนะครับผม กับค้อน เราก็กดเอาออกมาเลยนะครับ นี่วิธีการได้หม้อแบบง่ายแสนง่ายนะครับผม ใช้เวลาไม่ถึง 1 ชั่วโมงนะครับ